ขอเรียนเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญตามลำดับ เรียนเชิญพี่ๆเลยนะครับเรียนเชิญ และอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะขออนุญาตที่จะเรียนเชิญท่านผอ.ซึ่งเป็นสายเลือดของไทยนิยมสงเคราะห์ ซึ่งท่านได้เจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่นะครับแล้วก็ท่านนั้นได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษายังโรงเรียนต่างๆของกรุงเทพมหานครเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญท่านผอ.การพิชาบุญดีนะครับเรียนเชิญท่านผอ.ณัฐวดีรพัฒนากูลวันนี้ท่านผอ.ราชันหานเทพนะครับท่านผู้อำนวยการสุทธิรัตน์จันทุภาและขอเรียนเชิญพี่ๆชมรมรวมใจไทยนิยมสงเคราะห์ของพวกเรานะครับวันนี้ท่านมากันคับคั่งมากยินดีต้อนรับนะครับท่านผอ.ดร.ธีรพันธ์งามชวัฒน์วันนี้ท่านมาเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับมาเพื่อแสดงความยินดีกับน้องๆผู้เกษียณทั้ง7ท่านขอเรียนเชิญคุณครูสัญญาบุญส่งคุณครูกรรัตน์คามาคุณครูพัฒนาอัตกามานนท์คุณครูพุทธรักษาคุณครูยุพินคุณครูทองอินทิพย์คุณครูวิภาคุณครูบุญส่งคุณครูสังวรคุณครูบุษณีคุณครูถาสสิคุณครูภัคมลคุณครูสุภวรรณคุณครูทิพรัตน์ คุณครูมารินีคุณครูละมูลคุณครูสมศรีชื่นใจดีคุณครูปทุมพรอรุณสิริ